ที่สิบสีมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอสังสมัยยังปะกวาสัพเกสุอิหารติกาบิลาวะตุสันมหาวะเนมหตาปิกุสังเคนาสัตถีปัญจมาเตหิปิกุสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจัลโลกะทาตูหิเทวะตาเยปุเยนะสันนิปติตาห์ติปะกวรรตัณทัศนายาปิกุสังกันจัอจัถโคจตุนัง กุธาวาสาก,กายิกานังเทวานาังเอตัพโสเศะยังโภพะสวาตาเจสุวิหาราติคาติละวัุสมิงมหาวะเนมหาตาิภุสังเกนะสัตติงปัญจมตัตเตหิภุสัตเตหิสัตเยหะวะอรหันเตหิทัสสหิจักโลกะโตหิเทวตาเยคุเยนะสมิปติตาโหติอะภวันตังพัสสายะปิภุสังพันจ์ยัญโนนะพระยังปิดเยนะพะขาวา เชนุปสังกะมยามะอุปสังกะมิตวาปะคะวะตัวสันติเกปัจักกะภาขาภาเสยามาติอัตโขสาเทวตาสยทาปินามะภะละวาปุลิโสสัมปัจชิตังวาพาหังปะสาเสยปะสาลิตังวาพาหังสัมมิตชิต ส a a a ัมมิเชยยะเอวเมวสุทธาวเสสุเทเวสุตันตุลักิตาภะคะวโตภุรโตปาตุลักังสุตภะคะโพตเทวตาภะคะวันตังอัคคิวาเทตวาเอกะมันตังอัคขังสุตเอกะมันสังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคสังอภาสิกอาหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาสตา อาคตัมหะอิมังธรรมะสัะยังทักขิตาเยวะอัปปะลาชิตะสังพันติอตโกอัปปะลาเทว,ตวะตาปะกวาตสันติกเกอิมัง ติเกอีมังคาสังอาภาสิเยตวะทีลังเจตวะปะนิสังอินทะขีร่างโอหะจัมะเมชาเตจะกรันติสุขาวิมะลาตะคุมามะตาสุทันตาสุสูนาคาติอันตะโขอัปปะระเทวตาปะกัลวะตสันติเกอีมังคาสังอาภาสิเยเยจิพุทธังสานังคตาเสนะเคข้ามิสันติอัปปายะภเมอัปปะปะหายะ มนุสังเหตเทหังุเปาาวมนแต่ีคเยนิกเวทะสังสุดโนกัตาตุสุเทวตาสังนิปฏิตาโหติตถาปังทัสสนายะพิภูสังพันจะเยปิเตภิกขเวอะเภสุงอติตมะทะนังระาหันโตสัมมาสัมพุทธา สัมปิภะ,ะวันตานงเอตะปะระมาเยวะเทว,วะตาสันนิปติตาอะเทสูงเสยถาปิไมหังเอตะรหิเยปิเตภิกเวภวิาสาติอะนาคะ,ะมดคานาอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เศรษฐีพัควรรณานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาปะวิสัชติเสยข้าปิมหังเอตะกราบินาจิกิสานิทิกเวเดวกายานังนามานิจิกิกิสานิทิกเวเดวกายานังนามานิเทสิสานิทิกเวเดวกายานังนามานิตังสุดอาทะสาธุกังมะนัสิกะโดยธระ พันเตติโกเตติคูกวะโตปัจัสโสสุปะกวาเอตคโอจะโนสิโลกะมะุกัสสานิยัุมาตะัสะสิตาเยสิตาทิพิทภะลังปะหิตตตาสัมมาหิตตาปุกทูสีหาวสะสสีนาโลมาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนัสาสุชาวิปะ สันนะมะนาวิลาภโยัจัตสเตปยตวะวะเนคริละวัฒเวตตวออมันสยิสขาสาวเจสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถพิโวเตจะอัตตปะมะกะรงพุตวะพุทธสสะต,ตาสนังเตสัมปะอตุระหุยานาังอมานุสานะทัสสัง อภเปเกสะตมะทักคุงสหัสสัอัหัดสัตตเป็นสัตตังเอเกสหัดส,สานังอมานุสานะมัทธโสอภเปเกนันตมัทภคุงทิสาสภาปุระอภุงอันจะสัตพังอภิญญายาวะวะวะขิตวานาจาัจจุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกศาสเนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทะิกะโวเยวหังก ตยิสามิคิราหิอนุปปัศโสตตัสสักขัสตัสขัสสาวะยักขุมมากะติละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมนาอัตตามุงขี่ขูนังสาวมิติมะนังฉะสหัสสาเหมะวะตายักขานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทะมานาอภิกรรมุงพิขูนางสัตมิตริวะนังสาสากีลาติสาหัสายขานาณาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสศีโนโมทะมานาอภิกรรมุงพิขูนางสัตมิตริวะนังอิเจเตโตนละสาสหัสายขานาณาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสศีโนโมทะมานาอภิกรรมุงพิขูนางสัตมิตริวะนังเวสานิปาปะจัตสปา ยักข่านานะตะวันนีโนอ,อีกทิมันโตชิติมันโตว,วันานาวสสันโตลักษณสิโนมุทะมานาอภิกรรมมุทิภูนางสามสิ่งมณางบุมิโลราัชคะจิโกเวคุลสัสสะเน นเวีสันังพิโยนะตัตัสัหัดสังยักษานังปะยิลุปาสัตติพิโลาสะพระพิโกโสปัสสะมิจงมะนังโุบิมจัติสังราชาทัตตะลัโภปสัวสัตติคันทพานังะนิปติมนาราชสัตติโสสุตตาปิปัสสะอาหโวพระอาหวอินทนามามหาภพระกา เอิติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยโสติโนโมทัมนาอภิคามุงพิสุนังขันติมณังชักกินันจะที่สังราชาวิรุฬโะปะปะสาวสติอุมพันธานังอาทิตปฏิมหาราชายโสชุโสพุตตาปิปัสสะโอโหอินทะนามามหาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยโสติโนโมทัมนาอภิคามุงพิสุนังขันติงมณังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรุปะโขปะปะสติ นาคานังอธิปติมหาราชยสศสิโสภิตาปิตัสสะภาโอินทนานาทหารพลาอิทิมัโตชุติมัโตนัมัโตโสติโนมวัฒมนาคิกามุทุกุณโณตมิอัพนังอุปการจติสังราชาเวโรตักปักสาสติยักขานังอธิปติมหาราชยสศสิโสภุตตาปิตัสสะภาโอละมานาอินทะนามาหันพลา ปิธีมันโตชติมันโต,นนต,นตนอันนาปิโตยศุปิน,มนมุมุทะมานะปิการมังิคุณังสมิตริวะนังตุลิมะสิสังทักษะรัตโถทักขิเนนะวิรุหะโกปะชิตเนนะวิรุหะโกตุเวโรอุตระรังสิสังจัตตารงเตมหาราชาสัตมันตาจัตุโรจิสาจัทันละมานาอัจฉริสุวะเนกาปิละวะัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัตจะหิกา สัทธามายายปุเรนทุกเรเตนทุกวิภูจะวิภูโตสหสจันทะโนการมเสทโทจะกินนุขันทุนิขันทุจะกปะนาทโทโปะมันโยจฮะเกละสุโตจะมาตินิอิตะเสนโนจักพนัโนอมโคนะโลราชาชะโนสัโท อาคูปัญจัตสิโคเจวะติมภะรูสุริยะวัชรสาเอเตตเตากาจานโอเนทัพพาสาหะาชุภิโมทะม,มานาอภิกโมขิปูนางสามิตินวะนางอาทาคูนาภาภัสสานาคาเวสาราสัพติชากาตัมภะรัตสัประราอาคูปายาขะสหะยาเติยามงนา ปัาจจัตคูนาคายาสสิศศนโนเทรวันโห,หนหานาโคโซปะคาสัมเมป็นเน,นื้อนางเยนาพระราเชสหะสาหะลันติคิพพาธิชาปักขีวิสุพัคจักผูเวหายาสาเทวะนัะมัชาปัตตาจิตาสุปนาติติเสสะนามัง สังพักยัมตะคานาคะกะชาชนามาสิสุปันตโตเขมามากาสิตุโธสันหิวาจาหิปุปะวะยนตานาคาสุปันาสักรณะมักตังโุภทังชิตาวะชิระหัตเถนะตะมุทังอสุราสิตาภาตะโรวาสะวัสเสเตอิทิมันโต ยัสส an aw ิโนกาลกัญชามหาพิสมาอชุราทานะเวขาสะเวปจิตติสุจิตติจักปะหาลาโณนะมุจีสัหะสัตันจักปะริพุตานังตพเพเวโรจักนามะกาสันนายิปวาปะลินเสนังลาหุพัทธะมุปาทะมุสัมโยธานิพันันเทีิขูนังสักพิเ โกจะเทวาปทถวิจะเตโชวายโยตถาภะมุวะรุนาวารุนาเทวาสุมโมจะยะสัศสาสาักะเมตตากรุณากา,า,ายิกาอาคูเทวาโยส,สิโนทัศเศรษฐัสทะธากายาสเพนานาตะวานิโนอิจิมันโตจติมันโตวนาวันโตโยสสินโนหมดพักอนาติกาโมวิสุน,นังสัมิติงวะนังเปนทูจะเทวาสาหะดีจะอะสะมาจะ สุเอยะมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทะมาโูภุรักขิตาตุริยาสุปะนิสาเทวาสุริยะมาโูปุรักขิตาันาัตานิปุรักขิตาวาภูมันทะวัฏราหการักขูนังวาสะโอเศทูสะโปปาคะภุลินทะโทะเศเตพัสสัาการยาสัพเทนานตะวันนิโยอิทิมันโตสติมันโต วันนาะวันโตยสัสสีนมทะมานาธิกขามุงภิกขูน,กน,น,านางๆๆสาวมิเติมนางอาคาภูสหทภูเทวาชาละมัคคิสิขาลิวะภะริทักาจโรชาจะกุมาปุปขะนิพาสิโนพระลุนาสหธรรมาจักอจุปาจๆๆักเนชกาสุเลยะสุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัเศรษพัสสะกายา ัพเพนานตัตตวันนิโนอิกิมันโตชุติมันโตวนาะลันโตยาสัตสินโนมโมทัมานาอภิฆามุงพิคุนางสัมิตริมะนังสม,มานามหาสมานามนุษสามนุษสุตามาขิดคาปะทูสิกาอากูอาภูมโนปะทุสิกาอคาคูหะระโยเทวเยจะโลหิตตัวะสิโนปะละคามหาปะละคาอาภูเทวายาสัตสิโน พระเศธเถระสะทากายาพระเศธเถระสะทากายาสภพนานาตะวันมิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตโยสสินโนมุธมานาอภิกามุงปิภูนางสม,มิติงวะนังสุตกะรุมหาอรุณาอาภูเวสักนาสัเวคะนัสสะตหะโอทะ โอทาตะคัยหาปาโมคขาคูเทวะวิจักขณาสัามัญตาหะระคะชาเมสสะตายาสสิโนภะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภะวิสะภะวัสติภะเสตถะสภากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนะมโตยะสกิโนโอทามานาอิกามุงที่คุณนังสาวมิตรเงว่านัง เขมียาดุสิตายามากัตตกาจะยัสสิโนสัมพิตตากาลามะเสขาโชตินามาอักษาสวะหิมารสิโนอาภูอธาภูปาระนิมิตาทัศเศรษฐะทธากายาสเพนานัตตะวินิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกรรมุภิกขุนังสัพมิติงมะนัง อะเทเตเทะวะนิกายาสเพนานะตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุนเยจันเยสะพิสาสหะของวุฒะชาติมัคขีลังโอคตินนะมานาสะวังทักเขโมคะตะรังนาคังอันทังวะอสิตาติตังสุขามาปะระมัโตจะปุตตาอิธิม,ม,ะมะโัตมโตสะหะ สันนงกุมาโรติโชจะโสปาคาสาัสติงวานางสหัสพรม,มะโตกานางมหาพรม,มาพิติภติกุปปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยศสสิโสพะเศทษฐะอิสราอาคูปัเจกะวาะสะวะัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาิิวาริโตเตจะสัพเอพอภิกกันเตสินเทเทเว สัปปะมะเกมะละเสนาอภิกามิตัสสะกันหัสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะราเกนะมันทะมัทุโวสันตาปิวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตันทะมหาเสโนกันหะเตนังอะเปสยัยปานินาตะละมหัจ สัลังกตว,วานาเะเคระวังยัถาปาวุสะโกเมโคหะณยันโตสะวิชุโกตหาโสปัจจุคาวติสังพุทโทอัอสัยังวะเสกันจักสะทางอภิญญะยะวะว,ะวะิตาวานะจักขุม,มาตะโตอมันติยิสัทธาสาะวะกีสาสะเนระเตนาราเซนาอาธิกันตาเตมิชานาถบ,บิภะโว เตจัตตัปปะมะกะนงสุตวะพุทธสัสสะนังวีสะละาคาเทหังวีตะราเคหิปะกามุงเนสังโรมปิตอินชะยุงสัพเทวิชิตะสังฆามาภะยาติตายะสัสสิโนโมทันติสหกูเตหิสาวกาเตชะเนสุตติคิดถัดไปบทที่15มงคลจักรวาลใหญ่